สวัสดีครับผม วันนี้ MaxX นะครับ เอ่อได้ทำไอ้นี่เพิ่มนะครับ ในส่วนของที่เป็นเต็นท์ AluMax นะครับ เราได้ทำขาเมาส์นะครับ เป็นขาจับนะครับ เพื่อใส่อุปกรณ์นะฮะ ก็คือเราสามารถยึดอุปกรณ์ในบนนี้ได้ จากเดิมเนี่ยเราเคยมีม่านข้างอาจจะต้องมายึดบน rack นะครับ คราวนี้ไม่จำเป็นนะฮะ ติดบนนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรืออุปกรณ์อื่นนะครับพวกเลิกก็ไว้บนนี้ได้เลยนะก็คือนี่ครับเป็นแบบนี้เราทำ mark รูไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในร่องอุปกรณ์ที่ ที่เต็นท์ MaxX ตัว AluMax เรามีอยู่แล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มเลยครับผม นี่นะครับ ก็วิธีการก็ใส่ขึ้นไป ครับ ครับจะยึดบนนี้พอดี เข้าไหมเนี่ยเข้าแล้ว เอาน็อตไป ขัน บางทีเราไปไว้แถวเนี้ย บางทีเปิดประตูมันจะอาจจะมีติดบ้างอะไรบ้างแต่คราวนี้หมดปัญหานะครับก็คือติดอยู่บนนี้ทั้งหมด นะครับผม อ่าเดี๋ยวรอประกอบสักครู่ครับครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากเรายึดแล้วนะครับก็คือมันจะดู ดูเข้ากับตัวเต็นท์กว่าเดิมนะครับแล้วก็จากเดิมอยู่ที่ ตัว Awning มันจะอยู่ด้านนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ทำให้เราสะดวกการใช้งานตัวขาเนี่ย สามารถยึดอุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะครับไม่ยกเว้นไม่ไม่ใช่แค่ตัวม่านข้างนะครับยึดห้องน้ำได้ นะครับแผ่นรองล้อได้นะครับอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราอยากยึดยึดด้วยนี้ได้ โอเคครับถ้าสนใจก็ติดต่อ MaxXEquip และตัวแทนใกล้บ้านท่านได้ขอบคุณครับ